ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่ในกระแสณตอนนี้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับกรณีของนักร้องหนุ่มนะคะอย่างทางด้านเป๊กผลิตโชคที่กระโดดขึ้นหน้ากระจกรถกระบะก่อนที่คนขับรถนะคะจะขับเข้าปั๊มน้ำมันค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่เป๊กมีปัญหาก่อนที่จะถูกคู่กรณีเนี่ยใช้อาวุธฟันไปที่ใต้คางนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของนิค วิเชียร์นะคะคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติอดีตรองกรรมการผู้อำนวยการสายงาน Music Production และโปรโมชั่นบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนและก็เป็นผู้ก่อตั้งค่ายเพลงดังนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวของเป๊กผลิตโชคเอาไว้ค่ะว่ามีหลายท่านเห็นคลิปแต่ไม่ได้ตามข่าวผมเลยขอสรุปเรียงลำดับเหตุการณ์คร่าวๆกรณีของเป๊กณปั๊มดังนี้ครับเริ่มต้นที่เป๊กเนี่ยสังสรรค์กับเพื่อนน่าจะเลี้ยงวันเกิดเป๊กล่วงหน้าณร้านอาหารแห่งหนึ่งถึงเที่ยงคืนจากข่าวมีทั้งไวน์ทั้งโซจูและเพื่อนยังสั่งเบียร์มาอีกหกขวดเป๊กดื่มเท่าไหร่แต่คงหลายขนาดเพราะจากเหตุการณ์ต่อมารู้ชัดว่าน้องเมามากน้องเป๊กเมาขนาดชนิดที่สามารถทำอะไรแปลกๆได้ในสภาพที่ตรงกันข้ามกับนิสัยส่วนตัวเวลาปกติเรียกว่าถ้าได้สติคงตกใจมากก็จากคลิปมีทั้งนั่งหลับข้างทางทั้งเดินดุ่มๆแถมไปยืนขวางถนนปีนป่ายขึ้นไปบนรถแท็กซี่สุดท้ายขึ้นไปฟุบเหมือนจะอยากหลับบนกระโปรงรถกระบะรถกระบะคงตกใจจึงขับรถอย่างระวังแล้วเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วเรียกให้เป๊กลงจากฝากระโปรงรถอย่างงงๆกับเหตุการณ์แน่นอนว่าทั้งกลัวทั้งไม่พอใจแม้จะยังเมาไม่รู้เรื่องแต่ด้วยสัญชาตญาณแบบอัตโนมัติเหมือนคนเมาที่กลับบ้านได้แต่จำอะไรไม่ได้แวบหนึ่งจึงกราบและกอดขอโทษโชเฟอร์รถกระบะด้วยความรู้สึกผิดในสิ่งที่ทำไปเรื่องน่าเคลียร์กันได้หรืออาจจะจบลงแค่นั้นถ้าหากคนขับรถของเป๊กตามมาทันและพาเป๊กขึ้นรถกลับบ้านไปแต่บังเอิญมีไรเดอร์ผู้เห็นเหตุการณ์ในปั๊มปรีเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะพลเมืองดีหนุ่มไรเดอร์ผู้ที่อ้างว่าเจอขี้เมาอาละวาดเป็นประจำในยามค่ำคืนเป็นเหตุผลที่ต้องพกมีดไว้เพื่อป้องกันตัวครั้งนี้ก็คงเข้าใจว่านี่คือคนขี้เมาอีกคนที่กำลังป่วนประสาทและอาจทำร้ายคนขับรถกระบะจึงพุ่งเข้าไปพูดจาและคงจะน่าต่อว่าอะไรแรงๆเพราะดูจากแฟนตัวเองก็พยายามยื้อยุดไว้และตัวเป๊กก็ปรี๊ดมีปฏิกิริยาทันทีเป๊กที่ยังเมาไม้แม้ไม่มีสติแบบคนปกติแต่จิตใต้สำนึกของสัญชาตญาณคงฟังออกว่าไรเดอร์พูดจาไม่เข้าหูจึงพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่เป๊กเหวี่ยงหมัดกวัดแกว่งแขนสะบัดสเปะสปะไม่เป็นมวยโดนบ้างไม่โดนบ้างไรเดอร์หลบหลีกแบบไม่ทันตั้งตัวแถมไม่รู้ด้วยว่าหมอนี้คือเป๊กแต่อาจจะคุ้นๆแต่ก็ตกใจและไม่พอใจซะก่อนที่โดนต่อยจึงตอบโต้และรีบงัดมีดพกออกมาฟาดฟันป้องกันตัวไว้ก่อนบังเอิญมีดปาดไปโดนคางเป๊กสุดท้ายน้องล้มนอนฟุบแน่นิ่งกลางปั๊มไรเดอร์ที่กำลังกดเลยซ้ำกระหน่ำใส่เป๊กอย่างสะใจไปหลายที ณเวลานั้นเราได้คนขาดสติอีกคนโดยไม่ต้องเมา จากทีแรกจะเป็นพลเมืองดีคิดเข้าช่วยโชเฟอร์รถกระบะกลับกลายเป็นคู่กรณีผู้ก่อเหตุไปซะงั้น ต้องข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บและพกอาวุธในที่สาธารณะ โรเดอร์ให้สัมภาษณ์ภายหลังรู้สึกผิดที่ทำเกินกว่าเหตุ พร้อมกราบขอโทษเป๊กออกสื่อ เป๊กที่บาดเจ็บแน่นิ่งไปสักพัก โดยไม่มีใครเข้าไปดูใดด้วยความเมาไม้แต่ยังมีแรงทำให้ไม่รู้ตัวว่าเป็นผู้บาดเจ็บ อยู่ๆเฮียก็ลุกขึ้นมาวิ่งไล่ผู้ชายอีกคนอย่างงงๆ คนในปั๊มก็งงๆ ไรเดอร์คู่กรณียิ่งงงใหญ่ เพราะน้องเป๊กวิ่งผ่านหน้าไปอย่างไม่สนใจ และน่าจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพิ่งปะทะกัน หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็น่าจะคลี่คลาย เฮียน่าจะเริ่มส่างเริ่มรู้สึกตัวพกข่าวว่าร้องขอความช่วยเหลือจากอาการบาดเจ็บ จบลงที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่มาและพากันไปโรงพยาบาล เรื่องนี้คงยังไม่จบอนาคตของเป๊กเนี่ยคงจะยังไม่จบ เชื่อว่านุชส่วนหนึ่งคงให้อภัย คอนเสิร์ตอาจจะจบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ส่วนบทความนี้ก็ยังคงไม่จบ ด้วยรักและเป็นห่วงน้องจึงคิดว่าต้องเขียนเพิ่มเติม มีความในใจบางอย่างอยากจะบอกกล่าวในฐานะที่เคยเกี่ยวข้องขอเวลาตั้งสตินิดหนึ่ง หมายเหตุคนล้มอย่าข้ามเชื่อว่าเป๊กคงเสียใจ ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหากมีความเห็นกรุณาเม้นอย่างสุภาพดราม่าเยอะแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่ทางด้านของคุณนิกได้มีการออกมาโพสต์ถึงทางด้านเป๊กผลิตโชคเอาไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ